หากตอนนี้ใครมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องความรัก หรือปัญหาอื่นๆในชีวิตนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ หนึ่งคำแนะนำก็คือว่า อย่า อย่าไป ขอคำแนะนำจากเพื่อน อย่าไปปรึกษาเพื่อน คือให้ ให้เราหยุดตรงนั้นก่อน แล้วตั้งสติก่อนว่า ชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ย เราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเรามากี่ชั่วโมง กี่วัน กี่เดือนแล้ว ให้เราตั้งสติตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะคะ อันดับแรก ให้เราถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ย เราคิดถึงเรื่องปัญหาเราเนี้ยมากี่วันแล้ว มากี่ชั่วโมงแล้ว มากี่เดือนแล้ว แล้วเราเสียเวลากับการที่เรามานั่งโทษตัวเอง เรามานั่ง เอ่อ คิดว่าตัวเองไร้ค่า คิดว่าตัวเองถูกทิ้ง คิดว่าตัวเอง เอ่อ ไม่มีศักยภาพ คิดว่าตัวเองหาเงินไม่ได้แล้ว คิดว่าตัวเอง ไม่มีใครรัก คิดว่าตัวเองไม่มี ทางไป คิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ เป็นคนที่ไร้ค่า เป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะกลับฟื้นมาเป็น มาเป็นคนที่ อยู่ได้อยู่ดีอยู่อย่างมีความสุขเหมือนเดิมได้อีกแล้ว คือให้เราตั้งสติตรงนี้ก่อนแล้วถาม ถามคำถามตัวเอง วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือถามคำถามตัวเองด้วยคำถามนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ถามก่อนว่าเราหมกมุ่นอยู่กับปัญหาเนี้ย เรา เราใช้เวลาไปกับปัญหาเนี้ย กี่ชั่วโมง กี่วัน กี่เดือน กี่ปีแล้ว แล้วให้เราหยุด คำถามที่สองที่จะถามกับตัวเองนะคะ ว่า แล้วเราอยากได้ชีวิตแบบไหนหรอ เราอยากจะแก้ปัญหานี้หลังจากการแก้ปัญหาแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง เราลองคุยกับตัวเองแล้วเราลอง เห็นภาพตัวเองในหัวสิว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอยู่ในปัญหาเนี้ย เราอยากมีชีวิตยังไง เราอยากเป็นคนที่มีเงินทอง มีอาชีพ มีคนมาเสนอโอกาสต่างๆในการทำงานให้ มีคนมาคอยช่วยเหลือ มาคอยสนับสนุน แล้วเราก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ เลี้ยงลูกได้ แล้วก็มีคนมารัก มีคนมา อ่า เอ็นดู มีคนมาชื่นชม มีคนมายินดีในความสำเร็จของเรา แล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง ชีวิตเราจะแฮปปี้ เราจะมีความสุข เราจะมีรอยยิ้ม เราจะไปกินอาหารอร่อย เราจะไปท่องเที่ยว เราจะไป ทำบุญ เราจะไป อ่า หาพ่อแม่ เราจะพาญาติพี่น้องไปเที่ยว คือให้เราเห็นภาพแล้วเราถามคำถามนี้ว่า ชีวิตเราหลังจากที่ที่แก้ปัญหาที่เราหมกมุ่นมาสมมติว่าบางคนก็คิดมาเป็นระยะเวลาแบบอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าปัญหานี้ยังไม่ได้โดนการแก้ไข เราดูซิว่า ถ้ามันแก้ไขแล้วชีวิตเรามันจะดียังไง พอเราถามคำถามที่สองเรียบร้อยแล้ว คำถามที่สาม ที่เราต้องถามตัวเองก็คือว่า แล้วมันมีวิธีไหนบ้าง ที่เราจะสามารถทำในแบบนั้นได้ ทำในแบบที่ อยากจะให้ชีวิตเรา หลังจากการแก้ปัญหานั้นน่ะ มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราอ่ะ มันมีวิธีไหนบ้างที่จะต้องทำ หนึ่งคือถ้าคุณตกงานคุณก็ต้องหางานทำ มันยังมีงานไหนบ้างที่สามารถทำได้โดยทำได้เลย โดยอาจจะไม่ได้มีค่าจ้างมากมายสักเท่าไหร่ แต่ว่าสามารถที่จะ มีรายได้เข้ามาจากที่เราตกงาน จากที่เรามีหนี้สิน จากที่เราไม่มีรายได้เข้ามา มันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาเรื่องความรักใช่ไหมคะ ก็ มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ตัวเองยิ้ม ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นแต่งตัวให้สวยทุกๆวัน ดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่างตัวเอง คือหมกมุ่นอยู่กับการทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้น ทำให้ตัวเองแบบเหมือนเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แบบสมาร์ท เป็นผู้หญิงที่ฉลาด เป็นผู้หญิงที่มีปัญญา มี มีแสงสว่างทางปัญญาสามารถที่จะ วางแผนชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับ ใครอีกต่อไป คือมันมีวิธีไหนบ้างที่จะต้องทำให้ชีวิตเราน่ะมันดีขึ้น ถ้า เรายังไม่รู้ให้ถามคำถามพวกนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆถามไปหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันแต่โดยปกติแล้วอะนะคะไม่เกินสามวัน ไอเดียมันจะปิ๊ง มันจะออกมาเลยว่าโอ้ มันต้องทำแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเริ่มตรงนี้ แล้วคุณเริ่มเลยคุณไม่ต้องไปรอให้มันเพอร์เฟกต์ ไม่ต้องไปรอว่าอ้าวแล้วแล้วแล้วเริ่มไปแล้วมันจะไปยังไงต่อไม่ต้องถาม คือคำถามหมดแล้วแค่ลงมือทำถ้าไอเดียมันมาปุ๊บลงมือทำทันทีไอเดียมาปุ๊บลงมือทำทันที แล้วหนทางวิธีการมันจะค่อยๆมาแล้วชีวิตคุณอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วปัญหามันจะได้โดนแก้แล้วมันก็จะทำให้เราเห็นทางสว่าง โดยที่ เราไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ไปขอคำแนะนำจากใครเอเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดเกิดปัญหากับตัวเราถ้าเราไปขอคำแนะนำจากคนอื่น ข้อมูลใน ในความรู้ในองค์ความรู้ของของคนอื่นๆที่ที่เราเคารพนับถือหรือเรามีความเชื่อมั่นในในตัวเขาอะ เราจะรู้ได้ไงว่าข้อมูลใน ใน ในองค์ความรู้ที่เขาสะสมมาทั้งหมดทั้งชีวิตของเขาอะ มันมันถูกต้อง มันเพียงพอที่จะสามารถแก้ปัญหาให้ชีวิตเราได้ เพราะนี่มันคือชีวิตเรา เพราะฉะนั้นน่ะเรารู้ดีที่สุดว่า ปัญหาของเรามันคืออะไร แล้วเราต้องการอะไร แล้ว เราอยากจะไปต่อณตรงไหน คือเรารู้ดีที่สุด เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถในการแก้ปัญหา ปัญญาในการที่จะมองมองออกว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ย มันคือตัวเรา คนอื่นน่ะไม่สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาให้เราได้ เพราะเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องของเรา เขาไม่ได้รู้ถึงความต้องการที่แท้จริงของเรา แล้วเราเนี่ยไปสื่อสารให้เขาฟังว่า เรามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้ เรารู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ย พูดให้เขาฟังทุกเรื่อง ทุกแง่ ทุกมุม มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะหยุดปรึกษา แต่สิ่งที่ทำได้นะคะ คือแค่หาข้อมูลเพิ่มเติม ให้เราเนี่ยได้รู้ รู้มากขึ้น มีความรู้มากขึ้น เรื่องใดๆก็ตามที่เราต้องการข้อมูลนั้น อาจจะหาข้อมูล คือง่ายสุดตอนนี้ก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube ที่ คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คน คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วในด้านนั้นๆ เราก็เข้าไปแล้วก็ ไปฟัง แนวคิดของเขา แล้วเราอ่ะจะมีไอเดียของตัวเราเอง เราไม่ใช่เอาข้อมูลแบบดิบๆ แล้วก็มาแก้ปัญหาได้เลย มันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เอแนะนำก็คือว่าเราเนี่ยไปเอาองค์ความรู้ไปเอาข้อมูลต่างๆ มาเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ปิ๊งไอเดียของตัวเราเอง เพื่อที่จะแก้ปัญหาตัวเราเองได้ถูกจุด อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาของตัวเอง ไม่ใช่ไปเที่ยวแบบ หาหมอดู <laughs> ไปแบบหาหมอดูหาใครต่างๆที่แบบเออเขาตั้งตนว่าเป็นผู้รู้ ในเรื่องนั้นๆ แล้วสามารถแก้ปัญหาได้มันมันเป็นไปไม่ได้ มัน impossible มากเลยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้รู้ในทุกเรื่อง เขาไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่มีปัญหา มันมันมีหลายๆเรื่องที่เวลาเราไปปรึกษาเราไม่ได้พูดทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะการให้คำแนะนำหรือว่า การแก้ปัญหาที่ที่ที่เขาให้เรามาน่ะ มันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้แก้ไขได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำที่สุดเมื่อเรามีปัญหานะคะ คือเราต้องแก้ด้วยตัวเราเอง ตามวิธีการที่เอได้บอกไป ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจริงจังในการแก้ปัญหาของคุณ คือคุณทุกข์ทรมานมาหลายเดือนและหลายวันและคุณต้องเขียนมันลงกระดาษเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่เขียนแล้วคุณคิดเองแล้วมันก็จะวนอยู่ในสมองอ่ะ มันจะความคิดมันจะวนไปวนมาวนไปวนมา แล้วคุณก็จะงง แล้วคุณก็จะกลับไปสู่ภาวะอารมณ์เดิม แล้วมันก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้ คุณต้องเขียนมันออกมา เทคนิคคือคุณต้องเขียนมันออกมา คุณจะได้ เห็นทั้งหมดเลยว่าอ้าวตกลงปัญหาฉันมันเป็นแบบนี้ เพื่อเราจะต้องการแก้ไขปัญหานี้ แล้วถ้าแก้ไขเสร็จปุ๊บ ชีวิตเรามันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ที่เราต้องการ มันต้องเป็นในลักษณะที่มองเห็นภาพรวมทั้งหมดได้นะคะ มัน มันถึงจะสามารถแก้ไขทั้งหมดได้อย่าง อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วคุณฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆเลยนะคะ ฝึกไปตลอดเลย แล้วคุณจะเป็นคนที่พอมีปัญหาปุ๊บคุณจะจับตัวเองได้ทันว่า จับตัวเองได้เร็วขึ้นว่า เฮ้ย เราเริ่มคิดหมกมุ่นโฟกัสกับปัญหาละ ปัญหามันเริ่มใหญ่ขึ้นละ ไม่ได้ละ เราต้องหยุดละ เราคิดไป เราคิดไปกี่ชั่วโมง ถ้าเรา ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ เรา เรา เราจะคิดเป็นนาทีเลย เฮ้ย เราคิดไปกี่นาทีแล้ว เราคิดไปกี่วินาทีแล้ว เสียเวลามากเลย ตัด ตัดปัญหานั้นออกนะคะ แล้วก็มาคิดว่า อ้าว แล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไง แล้วเราให้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา หลังจากที่แก้ปัญหาแล้ว เราอยากจะให้ชีวิตมันเป็นยังไง คือ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะ มันจะใช้เวลาแบบแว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 บ คือ คือมันเร็วมากในการที่จะจับอารมณ์ตัวเองได้แล้วหยุด หยุด หยุดอารมณ์ซึมเศร้า หยุดอารมณ์โกรธ หยุดอารมณ์หมกมุ่น หยุด หยุดอารมณ์ที่มันรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองนะคะ แล้วก็เราจะหาวิธีแก้ปัญหา เราจะมีไอเดียปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบเข้ามาเลยว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตเรา แล้วมันก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากๆ แล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขได้เยอะขึ้น ความทุกข์น้อยลง อันนี้มันเป็น คือเอบอกเลยว่าเทคนิคพวกนี้มัน ถ้ามันเป็นวิทยาศาสตร์คือ คือการที่เอมาอธิบายตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีนี้ แต่ถ้าเกิดจะพูด หลักการนะคะ คือมันคือหลักสัจธรรมที่มนุษย์โลกทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนได้และใช้วิธีการนี้ได้ ถ้าเป็นชาวพุทธนะคะ ก็คือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหลักสากลเนี่ย มันก็คือหลักสัจธรรมที่เป็นหลักกฎเกณฑ์ธรรมชาติ ที่ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณทุกข์น้อยลง แล้วก็มีความสุขได้ง่ายขึ้น แล้วในชีวิตแบบองค์รวมเนี่ย ความสุขคุณจะเหมือนดูมากกว่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ก็แค่นั้นเองนะคะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วฝึกตัวเองดูนะคะ เพื่อชีวิตคุณจะได้ทุกข์น้อยลง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ